ถ้าสุนัขจรจัดไปก่อให้เกิดความเสียหายกับบุคคลอื่น เช่นไปไล่กัดคนไปก่อให้เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินหรือสัตว์เลี้ยงของคนอื่นๆ หรือว่าไปไล่กวดมอเตอร์ไซค์ไปวิ่งตัดหน้ามอเตอร์ไซค์จนเกิดอุบัติเหตุเนี่ย คนที่เป็นคนให้อาหารสุนัขจรจัดเนี่ยจะต้องรับผิดหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ พร้อมกับอัปเดตคำพิพากษาศาลฎีกาใหม่ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw นะครับก็อยู่ในช่วงของกฎหมายน่ารู้ เพื่อนครับรู้ไหมว่าหากเราเป็นเจ้าของสัตว์ แล้วสัตว์เนี่ยไปก่อให้เกิดความเสียหายกับบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นการไปไล่กัดบุคคลอื่น กัดสัตว์เลี้ยงของคนอื่น ไปข่วนไปทำลายทรัพย์สินของบุคคลอื่น หรือไปตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ไปไล่ข่วนรถมอเตอร์ไซค์จนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็จะต้องรับผิดนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 433 นะครับพรบจราจรทางบกพศ 2522 มาตรา 111 หรือถ้าหากว่าสัตว์นั้นเป็นสัตว์ดุร้ายเนี่ยนะครับก็อาจจะมีความผิดตามมาตรา 377 หากสัตว์ไปก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตหรือทรัพย์สินของคนอื่นเนี่ยนะครับเจ้าของก็อาจจะมีความรับผิดทางอาญาอีกส่วนหนึ่งต่างหากนอกจากข้อหาตามมาตรา 377 แล้วแต่กรณีนะครับ ซึ่งประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็คือประเด็นของสุนัขจรจัดนะครับธรรมดาแล้วคนที่จะต้องรับผิดตามกฎหมายที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะต้องเป็นเจ้าของสัตว์หากสัตว์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยก็ไม่มีคนจะต้องรับผิดใช่ไหมครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าหากว่าสัตว์นั้นเนี่ยเป็นสัตว์จรจัดอย่างเช่นสุนัขจรจัดเนี่ยนะครับแล้วมันไปก่อให้เกิดความเสียหายกับบุคคลอื่นนะครับแล้วไอ้คนที่ให้อาหารสัตว์เนี่ยจะต้องรับผิดด้วยหรือเปล่าเราที่เมตตาให้อาหารเป็นครั้งคราวเนี่ยจะต้องรับผิดไหมแล้วป้าข้างบ้านที่ยกอาหารมาให้หมาทุกวันเนี่ยจะต้องรับผิดชดใช้จะไปฟ้องป้าได้หรือเปล่าอันนี้คนที่ให้อาหารสุนัขเนี่ยอาจจะแบ่งออกเป็น2กรณีคือคนที่ให้แบบไม่ได้ให้เป็นประจำกับคนที่ให้เป็นประจำนะครับคนที่ให้แบบไม่ได้ให้เป็นประจำเนี่ยตัวอย่างเช่นเดือนนึงอาจจะให้สัก 2-3 ครั้งแล้วแต่จังหวะจะเอื้ออำนวยหรือว่าจะมีอาหารเหลือไม่มีกำหนดระยะเวลาให้เป็นที่แน่นอนว่าจะต้องให้ทุกวันให้เวลาไหนเดินผ่านมาแล้วก็ให้นะครับด้วยความเมตตามีของติดมือก็ให้นะครับไม่ได้ตั้งชื่อไม่ได้มีชื่อเรียกมันนะครับหรือเรียกมันก็ไม่หันเรียกมันไอ้ดำไอ้แดงอะไรเนี่ยหมามันก็ไม่ได้สนเพราะไม่ได้ชื่อมันนะครับไม่ได้ดูแลสุนัขด้วยวิธีอื่นไม่ได้พาไปทำหมันไม่ได้พาไปคลอดลูกไม่ได้พาไปฉีดวัคซีนหมาตัวนี้ก็เข้าบ้านเราไม่ได้นะครับไม่ได้ให้ที่พักอาศัยนะครับกรณีแบบเนี้ยคนที่ให้อาหารในลักษณะเป็นครั้งคราวแบบนี้ย่อมไม่ถือว่าเป็นเจ้าของสัตว์หากสัตว์ไปก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยก็ไม่ต้องรับผิดแต่อย่างไรแต่อย่างไรก็ตามถึงสุนัขนั้นเนี่ยเป็นสุนัขจรจัดก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดคนให้เนี่ยให้อาหารแบบให้ประจำเลยเช่นให้ทุกวันมีกำหนดเวลาแน่นอนคือให้ตอนเช้าตอนนี้ตอนเย็นตอนนี้สุนัขจรจัดดังกล่าวเนี่ยก็อยู่ได้เพราะคนให้อาหารไม่เคยต้องไปหากินเองเลยนะครับเพราะรู้ว่ามีกำหนดระยะเวลาที่ต้องกินแน่นอนอยู่แล้วหรือพาสุนัขไปดูแลด้วยวิธีอื่นเช่น พาไปทำหมันพาไปฉีดวัคซีนพาไปหาหมอเมื่อเจ็บป่วยแล้วก็ตั้งชื่อให้มันมันก็จำได้ทุกตัวเลยเจอหน้าก็กระดิกหางเดินเข้าใส่นะครับหรืออนุญาตให้มันเข้าบ้านได้ด้วยเป็นครั้งคราวนะครับเปิดประตูบ้านไว้มันจะเข้ามาพักเข้ามานอนเข้ามาเล่นก็ได้ตลอดนะครับหรือถือเอาประโยชน์จากสัตว์นั้นเช่นสัตว์นั้นออกลูกนะครับก็เอาลูกเอาไปขายหรือไปให้คนอื่นต่อนะครับลงรูปในโซเชียลว่าเป็นหมาของเราแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเกินกว่าความเมตตาทั่วไปนะครับจึงถือว่าเป็นเจ้าของนะครับหากสัตว์นั้นเนี่ยไปก่อให้เกิดความเสียหายกับบุคคลอื่นคุณก็จะต้องรับผิดทั้งนี้นะครับมีตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาล่าสุดที่เพิ่งเผยแพร่มาเมื่อสักเดือนที่แล้วนี่เองนะครับก็คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1639/2565 ฎีกาเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงมากเลยนะครับเพราะว่าสุนัขจรจัดเนี่ยไปกัดเด็กอายุประมาณ2 ขวบ 11 เดือนถึงแก่ความตายอัยการก็เลยฟ้องคนที่ให้อาหารสุนัขจรจัดตัวนั้นอยู่เป็นประจำเนี่ยเป็นจำเลยนะครับจำเลยก็ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ใช่เจ้าของสุนัขดังกล่าวเป็นสุนัขจรจัดที่ไม่มีหลักแหล่งแน่นอนนะครับซึ่งปรากฏว่าศาลพิพากษาว่าจำเลยจะต้องรับผิดนะครับเพราะเหตุผลก็คือจำเลยให้อาหารสุนัขดังกล่าวเนี่ยต่อเนื่องมาเป็นเวลา 3-5 ปีโดยมีกำหนดเวลาแน่นอนเลยสุนัขเนี่ยมันสามารถเดินเข้ามานอนในบ้านของจำเลยก็ได้ถึงแม้ว่าจะปล่อยมันให้ออกไปเป็นสุนัขจรจัดแต่ถึงเวลามันอยากมานอนมันก็มานอนได้นะครับจำเลยยึดถือเอาประโยชน์จากลูกของสุนัขเนี่ยพอสุนัขออกลูกก็เอาไปแจกจ่ายให้กับคนอื่นนะครับแล้วก็มีการตั้งชื่อเรียกสุนัขเป็นภาษาอังกฤษด้วยลักษณะดังกล่าวเนี่ยศาลฎีกาเลยถือว่าไม่ใช่เป็นการเมตตาสุนัขอย่างเป็นการทั่วไปแต่เป็นการดูแลอย่างเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นเมื่อมันก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยจำเลยก็จะต้องรับผิดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 377 เนี่ยเพราะว่าสุนัขดังกล่าวเป็นสุนัขดุร้ายนะครับเคยกัดไก่มาแล้วหลายครั้งแล้วเมื่อมันไปก่อความเสียหายเนี่ยตัวจำเลยก็ต้องรับผิดตามมาตรา 433 ชดใช้ค่าเสียหายแล้วสัตว์นั้นเนี่ยมันไปกัดเด็กจนถึงแก่ความตายจำเลยก็มีความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 ด้วยอีกกระทงหนึ่งตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ สรุปแล้วนะครับการให้อาหารสุนัขเป็นครั้งเป็นคราวนานๆทีเนี่ยก็ไม่ถือว่าเราเป็นเจ้าของสุนัขไปก่อให้เกิดความเสียหายเราไม่ต้องรับผิดแต่ถ้าเกิดคุณให้อย่างพฤติการที่ผมพูดถึงเนี่ยให้ตลอดให้มีทุกวันให้มันเข้าบ้านได้นะครับสุนัขมันอยู่ได้เพราะเราเนี่ยแบบเนี้ยก็ถือได้ว่าเราเกินกว่าความเมตตาทั่วไปถือว่าเราเป็นเจ้าของนะครับหากสุนัขไปก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยนะครับคุณก็จะต้องรับผิดนะครับทั้งนี้ก็ต้องดูรายละเอียดพฤติการต่างๆตามที่ผมพูดไปข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นจะรักหรือจะเมตตาสัตว์ยังไงเนี่ยก็ต้องดูตามความสมควรด้วยนะครับเอาอยู่ที่ความเหมาะสมไม่งั้นเราอาจจะเดือดร้อนทีหลังหากดูแล้วสุนัขเขาจะเดือดร้อนหรือว่าจะอะไรยังไงเนี่ยอาจจะต้องหาวิธีการป้องกันหรือแก้ไขปัญหาให้เขาด้วยวิธีอื่นเช่นให้หน่วยงานราชการมาดูแลนะครับมากกว่าไปให้อาหารอยู่ทุกวันทุกวันทั้งนั้นที่รู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญหรือความเสียหายกับบุคคลอื่นได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆและผู้สนใจทุกคนนะครับหากถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง srisunglaw เพื่อติดตามสาระน่ารู้ดีๆเช่นนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ